กัปตันครับขณะนี้มีผู้โดยสาร
ครับ
บนเครื่องนะครับ
อ๋อมีผู้โดยสารเสียชีวิตใช่ไหมครับ เดี๋ยวทางเราจะติดต่อลงไปที่ภาคพื้นและที่สนามบินที่ภูที่อุดร โอเคครับครับ สวัสดีครับฝ่ายภาคพื้นใช่ไหมครับ ผมกัปตันโตจากสายการบินไทยสมายไฟ DD 7500นะครับขณะนี้มีผู้โดยสารเสียชีวิตที่ที่นั่ง D18 ชื่อคุณวิไลวันนะครับไอ
แกครับคือบอกคือบอกเมื่อยี่ห้อ
ขอให้ภาคพื้นนั้นได้รบกวนและได้แจ้งตำรวจและแจ้งญาติผู้ป่วยและแจ้งโรงพยาบาลได้นำมารอรับทางเราจะถึงไปที่สนามบิน
เอา ไม่ต้องจับ
ทางเราจะ
ไม่เรายื่นไปให้เขา
ทางเราจะถึงสนามบิน ภูเก็ต
เราไปอุดรค่ะไม่ได้ไปภูเก็ต
ทางเราจะถึงภายในสนามบินอุดรธานีภายในไม่ช้านี้นะครับ ไม่เกิน 45 นาที ขอให้ ฝ่ายภาคพื้นและฝ่ายปฏิบัติการทุกส่วนนะครับ ประสานงานต่อและทางเราจะนำเครื่องลงไปให้ผู้โดยสารท่านอื่นปลอดภัยที่สุดครับ ขอบคุณครับ
อะไรก็แย่อีก
ท่านผู้มีเกียรติครับขณะนี้เราได้นำท่านลงสู่ท่าอากาศยานนานาชาติอุดรธานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โปรดเปิดที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะด้วยความระมัดระวังโปรดเช็คสิ่งของของท่านอีกครั้งก่อนที่ท่านจะลงจากเครื่อง
โอ้ยบอกอีสานโดยบอกอุดร
ในนามสายการบินแอร์เอเชียกัปตันและบริษัทพนักงานต้อนรับทุกคนขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ร่วมเดินทางกับเราในวันนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ทำอีกในโอกาสต่อไป
ใช่จะไม่
หากท่านต้องการความช่วยเหลือบริการผู้โดยสารกรุณาติดต่อพนักงานของเรา
สายการบินอุดร
วันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
สายการบินอุดรภูเก็ตค่ะ
คันว่าสันจวดกับเหยียบเบรกจิ้วจิ้ว
เออที่กันแล้วตาม
เหยียบเบรกจิ้ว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 
สายการบินจ้ะ
เธอเป็นบริษัททัวร์ บริษัททัวร์ก่อน บริษัททัวร์ก่อนไม่โทรหาญาติ
เรียกกูมันเป็นการเลย
พี่โบคะฮัลโหลพี่โบสวัสดีค่ะ พี่โบคะคือ ลูกทัวร์ของเราเสียชีวิตบนเครื่องค่ะ
เขาเป็นอะไรตายคะ
เขามีโรคประจำตัวเขาเป็นโรคหัวใจแล้วเขาหัวใจวายบนเครื่อง เสียงสั่นคลอ
เอาเป็นยังที่เสียงสั่นคลอ
ตกใจตื่นเต้น
ก็ดีใจ
เดี๋ยวพี่แจ้งความเธอก็แจ้งความ
ค่ะเดี๋ยวพี่จะไปแจ้งความและประสานงานกับตำรวจให้นะคะ
พี่โบคะหนูใจไม่ดีเลยทำยังไงดี
น้องต้องมีสติ
ทำอย่างนี้ได้สิคะ
หนูต้องมีสตินะคะลูก ไม่เป็นตื่นเต้น เดี๋ยวพี่จะประสานงานทางสถานีตำรวจเองค่ะ และติดต่อญาติเองค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่โบหนูขนลุก
เอาใจหน่อยไป
รู้สึกว่าฉัน
มันยาก
เป็นยังไง
มันเข้าไป
จบมาได้น้องเป็นไกด์เป็น
ไม่อีตำรวจไม่อยากใส่พูดหรอก
คนตื่นมา
ครบยัง มัมมี่มัมมี่
ผมลุกขึ้นมายืนก็ได้
ไม่ไป
อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะแค่โต๊ะโต๊ะแก้วหัว
ไม่เหลือแต่ศพนี้ได้
โต๊ะแก้วหัว
แม่สมมุติ
ตายแล้วจบคำ
กลับบ้านเลยไหม
เร็วเร็ว
เป็นบริษัทอีกทีบอก
ไอ้
มาขอจะกินมาเอา
หรือหาข้อมูล
บด
สวัสดีค่ะโทรจากบริษัทจำปาหอทัวร์แอนด์ทราเวลนะคะ
ค่ะ
คือคุณเป็นญาติของคุณสมรใช่ไหมคะสมรค่ะ
ดิฉันเป็นที่รักของเขาค่ะ
คุณคะ
ก็พูดไปเลยคุณพระพอดีญาติเสียชีวิตไป
ดีประมาณนี้
เอานั่งก่อนนี่
จบเหนื่อยจบนะ
ญาติของท่านได้เสียชีวิต
จบเมื่อย
ด้วยโรคประจำตัวค่ะ
เอาขอจะกินมาเอา
ตอนนี้ทางเครื่องได้ลงเครื่องได้ลงจอดที่จังหวัดอุดรธานีเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวฉันจะลงศพไปรับนะคะ
เอาลงมาพร้อมเลยเรียบร้อย
เอารถไปรับศพ
เดี๋ยวเราต้องไปทัวร์ต้องไปส่งศพให้หรือยังไงคุณตอนนี้หนูก็ไม่รู้เรื่อง
เอาผู้มารับ
เอามึงจะมาเอา
เอารถมา
เพราะว่าคุณจะสะดวกมารับเองหรือจะให้ไปส่ง
ว่าเหรอเธอถามทางญาติ
คนกำลังใจเสียเนาะ
เองหรือว่า
ว่าเดี๋ยวจะไปรับเองค่ะ
บอกให้ศพรอก่อน
มันจบตรงนี้แหละ มันจบแล้ว step ต่อไปเราค่อยว่ากัน เดี๋ยว เอาศพเข้าไปข้างใน อันนี้คือตั้งแต่ยังไม่ตายจนกระทั่งตายแล้วใช่ไหม ตั้งแต่ยังไม่ตายจนเกือบตายและตายในที่สุด
เจอเคสนี้
เอาใจเย็น